ต้องแจก พาไปแจกดีกว่าวะวันนี้ ไม่มีอะไรทำ ใครได้เป็นอะไรวะโอ้ไม่ได้วะ เลิกติดตามเราวะ นอนดูเขาเล่นดีกว่าสบายดี เวอร์ชั่นขี้เกียจแล้วกัน อ่ะลงเราอะไป เก่งแล้วเราโซโล่เดียวแล้ว เอาอะไรพวกนี้ก็ลงตามกูอีก มึงนี่ เนี่ยเนี่ยมึงนี่ กูเล่นเน่ามันหยังกับที่ลงน้ำกูห่วย กูเล่นเน่าที่ลงน้ำกูโอ้ ซุ่มบักปอบดิมันบ่มีหยังบ่มีหยัง เอาของเอามันกระแลนไปละห่วย ผมมีคนบนฟ้าเว้ย เรื่องหัวมีบ่เนี่ย มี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  โอ้ย
Skill cooldown อยู่
มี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 เร็ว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 
Skill cooldown อยู่
เออได้แล้วได้แล้วสก้าสก้า น็อกแล้วน็อกแล้วมึง สองสอง สาม สี่ เบิดเอาเอา มึงมามึงมา หา มีอีกบ่ เก่งจังวะเนี่ยลอยๆเนี่ยกูละยังมักเลย ห่วย
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
เนี่ยเป็นได เป็นไดเป็นได
Dominating.
เอาลาดกู โอ้ยบักซุ่มเป็ดเอ้ย ลาดกูอีก เว้ย ลาดกูเสยเว้ย ปล่อยมันมาต้องปล่อยมันหรอ มันตายรถ เอ้ากระสุนกูก็เบิดไว้เนี่ยกระสุนหมด เว้ย
ไปตรงนั้น
ตรงไหนละมึง เล่นยูพีก็ค่อยไป
Skill cooldown อยู่
เฮ้ยมันแบกเขาได้อยู่ มามามึงมา มึงมามึงมา
Unstoppable.
บอทอีกแล้วโอ้นึกว่าคน บ่ย่านนี่เอ้ยกระสุนกูเบิดว่ะ ล่มมานะบ่ล่มว่ะโอ้คือมีแต่บอทว่ะตานี่เว้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้กระสุนแล้วเฮ้ยเอาเอาเอากูบ่เอาปืนนี่ กูบ่เอา เก่งแต่ตอนจอบลอยบนเอาเอาเอา แดกกันว่าเล่นเลยเว้ย โอ้ดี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  นี่นี่โซ่โหดว่ะ โอ้ปืนก็บ่มี บอทบ่คือ บอทบ่นี่ บ่เหลือ เอ้ยสวย เอาของดีมาฝากเว้ย บอทบอบอทบอมึง ไปไปไป พาไปแจกดีกว่าวะ เจอแล้วเจอแล้วพอแล้วพอแล้ว พึ่งเขาพึ่งเขา โอ้คือมีแต่บอทปะเนี่ย บอทอีกแล้วแบนกู้อีกบัดที่นี่ บ้องฟาดหัวเลย
Rampage.
บักเดขับซ้ำล้อวะ เฮ้ยคนคนคน
พบศัตรูแล้ว
มึงนำมาแม่มึงนำมาแม่ ที่ดองของไปสร้างบ้านบ่
Killing spree.
มึงซีดองไปสร้างบ้านบ่ของนะ ได้แต่เขา เล่นเน่าๆเนี่ยกู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เป็นไดเป็นได มีแต่บอทปะเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว
Killing spree.
มามามึงมา
Killing spree.
มาโหลดบอทอีกแล้วห่วย มันก็สิแบนกูบัดที่นี่ โอ้ บันไล่จิบหายชีวิต มีแต่บอทเลยครับ มีคนจริงก็ไม่ไหวอะเป็นไก่ เก่งแต่กับบอทอะครับ เจอแล้วเจอแล้ว เลื่อนเลนปัญญัง
Killing spree.
บอทอีกแล้ว แล้วมันก็แบนกูบัดทีนี้
Killing spree.
ของอยู่นี่ cooldown อยู่
บอทอีกแล้ว บอทอีกแล้ว บอทโอ้ มันไม่ค่อยสนุกเลยอ่ะพอดีว่าเจอแต่บอทอะฮะ ต้องกลับขอโทษพ่อๆด้วยนะครับที่ว่าเจอแต่บอทอะ
ของอยู่นี่
Killing spree.
เฮ้ย คนแท้มัน โอ้คนแท้บ่บอทอีกแล้ว
Killing spree.
คนแท้นี่เดิน ร้อย บอทโอ้โห เอาเอาเอา กูนี่สิตาย หึ มาดิ บอทว่ะ เจอเดี๋ยวบอทเลย เว้ย แบนกูเหรอตาหน้าก็เล่นบ่ได้อีก พอกันไหมมื้อน่ะเอ้า
skill cooldown อยู่
ไปตัวเดียว นางหลินหลด บักปอบ บักปอบลานกูอีก